และแล้วนะครับผมเมนบอร์ดที่รองรับ ซี พี ยู AMD Ryzen 7000 ในราคาคุ้มๆ กับเมนบอร์ด เอ หก สอง ศูนย์ เอ็ม จากแบรนด์ Gigabyte Gaming X ตัวนี้ครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับผม Gigabyte เอ หก สอง ศูนย์ เอ็ม Gaming X เมนบอร์ดราคาประหยัดที่รองรับ AMD Ryzen 7000 Series นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับไม่ได้รองรับ เอ เอ็ม โฟร์ หรือ Ryzen ห้าพัน Series ลงมานะครับผม รองรับแค่ Ryzen 7000 Series และ RAM DDR5 อีกด้วยนะครับ ซึ่งใครนะครับอยากที่จะอัปเกรดเนี่ยก็กระโดดข้ามไปเลยนะครับผมให้เป็น เจ็ดพัน Series พร้อม RAM DDR5 นะครับผม ซึ่งเมนบอร์ดตัวนี้ครับออกแบบมาแบบพิเศษเลยนะครับผมจากแบรนด์ Gigabyte นะครับผม ซึ่งการตั้งค่า BIOS เนี่ยก็สามารถ EXPO จาก RAM DDR5 ได้นะครับ หรือที่เรียกกันเนี่ยว่า เอ็กซ์ เอ็ม พี นั่นเอง ทางแบรนด์ได้เปลี่ยนเป็น EXPO เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งสามารถปรับ bus speed นะครับผมได้สูงสุดอยู่ที่ หกพัน เมกะเฮิรตซ์ด้วยกันนะครับ นอกจากนี้นะครับผมยังมีเทคโนโลยีครับผมที่เขาใส่มาใหม่ครับทำให้เราถอดเสียบการ์ดจอได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม นั่นก็คือ PCIe EZ-Latch นะครับผมก็คือตรงนี้นั่นเองนะฮะที่สามารถโยกขึ้นโยกลงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ และอีกหนึ่งฟีเจอร์พิเศษของเมนบอร์ดตัวนี้นะครับผมก็ได้แก่ Q-Flash Plus นะครับ นั่นก็คือการที่ Flash BIOS โดยการที่ไม่มี ram ไม่มีการ์ดจอ ไม่มี ซี พี ยู ครับผมก็สามารถ Flash BIOS ได้เลยนะครับ เพียงแค่เราจ่ายไฟเข้าเมนบอร์ดเท่านั้นเอง มาดูที่สเปคเมนบอร์ดกันบ้างนะครับผม ซึ่งตัวนี้ครับเป็นรุ่น เอ หก สอง ศูนย์ เอ็ม GIGABYTE Gaming X นะครับผม ซึ่งขนาดบอร์ดเนี่ยเป็น Micro เอ ที เอ็กซ์ นะครับ รองรับ AMD Socket นะครับผม AM5 นะครับผม หรือ ซี พี ยู AMD Ryzen 7000 Series ขึ้นไปนั่นเอง ภาคการจ่ายไฟนะผมก็เป็น แปดบวกสองบวกหนึ่ง เฟสนะครับผม พร้อมสล็อต ram นะผมทั้งหมด สี่ สล็อตด้วยกันที่รองรับ ram DDR5 นะครับผม และยังสามารถ AMD EXPO ได้อีกด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับเมนบอร์ดตัวนี้นะครับผมก็ให้ชุดระบายความร้อน เอ็ม ดอท ทู มาด้วยนะครับผมประสิทธิภาพเนี่ยช่วยลดความร้อนได้ดีเลยทีเดียวครับ และสำหรับการใส่การ์ดจอนะผมจะขาดไม่ได้เลยนะครับกับสล็อตใส่การ์ดจอของเรานะครับ PCIe เอ็กซ์ สิบหก นะครับผมมาดูกันที่ Back ไอ โอ กันบ้างนะครับจะมีพอร์ตอะไรบ้างนะครับผมมาเริ่มกันที่พอร์ตแรกเลยได้แก่พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ และพอร์ต Display Port ครับให้มาอย่างละหนึ่งพอร์ตด้วยกันนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type A สองจุดศูนย์ นะครับให้ทั้งหมด สอง พอร์ตด้วยกันถัดมาก็จะเป็นพอร์ต Type C นะครับที่ให้เรามา หนึ่ง พอร์ตด้วยกันนะครับแล้วก็พอร์ต ยู เอส บี นะครับที่เป็น สองจุดศูนย์ ที่สามารถใส่ BIOS ของเรา แล้วก็สามารถ flash BIOS ได้เลยผ่านปุ่ม Q Flash Plus นั่นเอง ถัดมาก็จะเป็นพอร์ต Type A นะครับที่เป็น สามจุดสอง พร้อมพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า ด้วยกัน ให้มาอีกหนึ่งพอร์ต และสุดท้ายก็จะเป็นพอร์ตสำหรับ Audio นะครับ สามารถแยกได้เลยว่าจะต่อไมค์หูฟังอะไรต่างๆ นานาได้หมดเลย ก็ถ้าหากใครอยากได้เมนบอร์ดราคาดีราคาตึงแบบนี้นะผมจากแบรนด์ GIGABYTE ฮะในเมนบอร์ด เอ หก สอง ศูนย์ เอ็ม Gaming X ตัวนี้นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วครับที่เว็บไซต์ advice dot co dot th หรือหน้าสาขาทั่วประเทศครับรวมไปถึงสปปลาวด้วยนะครับหากใครเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับฝากไว้ด้วยครับนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับสวัสดีครับ